สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เจ้า Hilux Revo 2020 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Toyota ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับ นี่เป็น Hilux Revo Rocco เครื่องยนต์ 2008 นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไป ค่อนข้างมากเลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นสติกเกอร์ Rocco นะครับ ส่วนไฟท้ายก็เหมือนรุ่นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับฝาท้าย จะมีสัญลักษณ์ Hilux ติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ ดีไซน์ ตัว roll bar ก็ดูเหมือนว่าจะมีการดีไซน์ใหม่นะครับ ที่ทำให้ดูหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ วัสดุนี่โอ้โหดูแล้วพรีเมียมขึ้นเยอะนะครับ ในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อก็มีการปรับ ดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะ ทำสีเป็นเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ ตรงรอบๆจะเป็นสีด้านๆนะครับ สีด้านเหมือนกับ กระจกนะครับ กระจกก็สีเดียวกันกับ ตรง roll bar ข้างหลังนะครับ ล้อลอยนะครับ ล้อลอย ล้อแม็ก ลายใหม่นะครับ ขอบ 18 นะฮะ นี่ครับ สิ่งที่แตกต่างของ Rocco นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงซุ้มล้อนะครับ มันจะล้อมาถึง ไฟตัดหมอก LED นะครับ ตรงนี้ทำให้รถดูสวยขึ้นเยอะพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ กระจังหน้าจะแตกต่างจากรุ่น ปกตินะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับ 1,220,500 บาท เปิดดูข้างในหน่อยฮะ ตรงนี้แสงไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้า Rocco ที่มาในตอนนี้ครับจะมีไฟนะครับ เห็นไหมครับ มีไฟ ส่องสว่างนะครับ ที่ ด้านท้ายของกระบะนะครับ จะมีสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ไฟนะฮะ นอกจากนั้นนะครับตัวฝาท้ายของเจ้า Rocco นะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวช่วยผ่อนแรงนะครับทำให้ นะครับใช้2นิ้ว2นิ้วก็ดันขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ เบาขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะ ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะ ภายในนะครับมีการ ปรับเปลี่ยน เล็กน้อยนะครับเบาะก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับในรุ่น คันนี้เป็นตัวท็อปสุด นะฮะ วัสดุภายในครับที่เปลี่ยนไปนะครับขึ้นมาก็จะเห็น ตรงแถบคอนโซลนี้ทำเป็น แนวลายสปอร์ตนะฮะ ทำให้ดูรถเนี่ยดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับ หน้าจอขนาดใหม่นะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมครับเป็น จะสังเกตเห็นนะครับ มีไฟแอมเบียนต์นะครับตรงด้าน ขอบ ของประตูนะครับโอ้ สวยงามครับเดี๋ยวลองปิดประตูดู นะครับ จะมีไฟสีฟ้านะครับออกจากที่ขอบของประตู ด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ ตรงขอบประตูก็ยังมีสีฟ้า ครับนี่คือพรีวิวรถ Hilux Revo Rocco ตัวท็อปสุดนะครับ 2.8 4 Wheel เดี๋ยวยังไงผมจะนำ เจ้ารถรุ่นนี้ครับเดี๋ยวรอ รถเทสนะครับเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะ นำไปทดลองขับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ